ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูมีดหมอหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม มีทั้ง มีดเล่มใหญ่และมีดปากกา มีสองช่าง มีช่างสวยช่างคน เดี๋ยวดูเล่มใหญ่ก่อน นี่เล่มใหญ่ อันนี้ลายช่างสวยพุ่มเพ็งนะครับ อันนี้มีโค้ดวัด จะมีโค้ดวัดและก็มีโค้ดช่างที่ตอกไว้ก็มี อย่างเล่มนี้เป็นโค้ดของวัด ดอนยายหอมเลย นี่ครับผม ลายหน้าเกี้ยวเนาะ อันนี้มีมีดปากกา ด้ำเป็นด้ำกระดูก ฝักกระดูก กระดูกช้าง อันนี้จะลายเป็นลายของช่างสวยพุ่มเพ็ง เนี่ยลายก็จะเหมือนกัน การตอก อักขระจะตอกคล้ายๆกัน อันนี้ก็โค้ดวัดนะครับ ตอกวัดดอนยายหอม แล้วมาดูช่างหนึ่ง อันนี้ช่างคน ช่างคนสุรินทร์ นามสกุลเขาสุรินทร์ นี่ก็โค้ดวัดเหมือนกัน แต่น่าจะเป็นโค้ดตัวที่สองละ โค้ดจะไม่เหมือนกับตัวแรก โค้ดจะไม่เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นโค้ดตัวที่สองหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นยุคแรก แล้วก็มายุคนี้ ยุคสอง ยุคหลังขึ้นมา อันนี้จะเป็นลายของช่างคน สุรินทร์ ไม่เก๊นะ บางคนเขาดูเก๊กัน เพราะว่าการตอกอักขระมันไม่เหมือนรุ่นนี้ มีคนทักว่า มีเก๊มีแท้ เห็นไหม คล้ายๆกัน แต่ช่างสวยจะตอกสวยกว่า อันนี้ช่างคนก็จะตอก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คล้ายๆกันเลย ดูเปรียบเทียบได้ครับ อันนี้จะเป็นกัน ใช้เหล็ก อันนี้น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสังกะสีหรือเปล่า แบบบางๆอ่ะ เหล็กบางๆ เหมือนสังกะสีอ่ะ เชื่อมด้วยทองเหลืองนะ อันนี้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ บางเล่มก็จะจานเต็มเลย เต็มด้าม เต็มฝัก เล่มนะครับ เล่มนี้อาจจะมีไหม ผมไม่ค่อยแน่ใจ มี นี่ มีจาน นี่มีจานครับผมมีจานที่ฝัก ที่ดำนี่ไม่แน่ใจ เล่มนี้ล่ะ เล่มนี้ อันนี้มองไม่เห็นนะ อันนี้จะเป็นกามช้างหรือจะเป็นกระดูกช้างแต่ว่า ลูกช่างคนเขาบอกว่าเป็นกระดูกช้าง มาให้ช่างสวยตี ช่างสวย มีช่างคน จะมีลายพญานาค มีหลายลาย มีลายอักขระตอกอักขระมีลายล่องเลือด มีหลายลาย แล้วก็จะมีตอก วดนถอย่างเงี้ยวัดดอนยายหอมนครปฐมจะเป็นช่างที่ตีลงไปเลยแต่จะไม่มีโค้ดตัวนี้ รุ่นนี้จะมีโค้ดของวัดตอกให้ดอนยายหอม ลายก็จะเหมือนกับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว นะพ่อกันวัดเขาแก้วหลวงพ่อเดิม ช่างเขา ตอกอักขระลงไป อันนี้ก็เหมือนกันมีพุทธซ้อน แต่นี้ก็น่าจะเป็นยันของหลวงพ่อแช่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ครับมี ถ้ามี ใครมีก็เอามาลงโชว์หรือ ส่งรูป มาดูบ้างก็ได้ครับผม หรือจะปล่อยให้ผมก็ยินดีรับเช่า นะหรือจะเช่าผมก็ได้ผมก็ปล่อย ตามราคาความเหมาะสมเนาะ การซื้อขายเป็นการตกลงกันสองคน ราคาอยู่ที่คนสองคนตกลงกันนะ บางคนก็ ซื้อได้ถูกบางคนซื้อแพงบางคนขายถูกบางคนขายได้แพง มันขึ้นอยู่กับคนสองคนตกลงกัน ความพอใจราคา อันนี้ก็จะเป็นไม้อัญชันนะกระดูกอัญชัน จะเป็นกระดูกอัญชัน กันเลดแหมเลด ครับผมเดี๋ยวถ้ามีเล่มหน้ามาเดี๋ยวผมจะเอามาลงคลิปให้ดู นะวันนี้ก็สวัสดีครับ